เป็นเรื่องที่ภาครัฐบอกว่าตอนนี้ต้องมาเร่ง ลดนะภาระของประชาชนและกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ หรือที่เรียกกันติดปากว่าบัตรคนจน แต่ชื่อจริงๆเนี่ยคือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เป็นข่าวเป็นคราวกันมาพักใหญ่แล้ว นะว่าจะเริ่มลงทะเบียนรอบใหม่ ล่าสุดเนี่ยกระทรวงการคลังเขาบอกว่าหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเคาะมาเรียบร้อยนำเสนอคณะรัฐมนตรีรออยู่นะครับว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร มันก็มีรายละเอียดออกมาเรื่อยๆแหละนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะอิงนะครับคุณสมบัติเดิมนั่นแหละท่านผู้ชมครับ อย่างเช่น สัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีนะครับ รายได้บุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี อันนี้ก็ถือว่าเป็น หลักเกณฑ์คุณสมบัติเดิม แต่ที่จะเพิ่มขึ้นมาคือนี่แหละครับ รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี นี่ตรงนี้แหละสำคัญ เพราะเดิมเนี่ยท่านผู้ชมครับ สามีภรรยาเนี่ยเป็นแม่บ้าน ไม่มีงานทำ รายได้ไม่เกินแสนแน่ ตรงตามเงื่อนไข ขอบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้บัตรคนจน แต่สามี เงินเดือนเดือนละ 50,000นะฮะปีละ 600,000 แต่เงื่อนไขเดิมเนี่ยภรรยาก็ได้สิทธิ์แต่เงื่อนไขใหม่ไม่ได้ครับเพราะดูรายได้ครัวเรือน นะครับสามีภรรยาอยู่ด้วยกัน บอกว่า ภรรยาไม่มีเงินนะครับรายได้ต่ำกว่าแสนแต่สามีเงินเดือนเดือนละ 50,000 ปีละ 600,000 เอามาหาร 2 เท่ากับคนละ 300,000 ต่อปีเกินครับนี่เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละ จะเป็นตัวที่มากรอง หาคนที่จนจริงๆนอกจากนี้ครับก็ยังมีคุณสมบัติซึ่งเป็นคุณสมบัติเดิมๆนี่แหละนะครับก็คือ ไม่มีทรัพย์สินหรืออาจจะมีทรัพย์สินทางการเงินเงินฝากธนาคารสลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้ ไม่เกิน 100,000 บาท บ้านทาวน์เฮาส์ไม่เกิน 25 ตารางวานี่ครับประมาณทาวน์เฮาส์ทั่วไปนะฮะไม่ใช่บ้านเดี่ยวห้องชุดไม่เกิน 35 ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดินที่เป็นที่อาศัยและที่เกษตรไม่เกิน 10 ไร่ที่ดินอื่นก็ไม่เกิน 1 ไร่อันนี้เป็นเงื่อนไขเดิมอยู่แล้วตอนนี้กำลังพูดคุยกันเรื่องของกำหนดจุดลงทะเบียน ก็จะเปิดจุดรับลงทะเบียน นะครับตามชุมชนตามพื้นที่ต่างๆสำหรับคนที่อาจจะ ไม่มีสมาร์ทโฟนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้น ก็คงจะต้องใช้จุด รับลงทะเบียนแบบ walk in เข้าไปนี่แหละแบบเดิมๆ ส่วนใคร นะที่มีสมาร์ทโฟนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตก็ลงทะเบียนผ่านออนไลน์แล้วก็สมาร์ทโฟนก็ได้สิ่งสำคัญก็คือครับท่านผู้ชมครับเขาบอกว่าคนที่ได้สิทธิ์เดิมเนี่ยประมาณ 13 ล้านกว่าคนเนี่ย รอบใหม่ทบทวนสิทธิ์ใหม่ เพราะมันมีเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาท่านผู้ชมนี่เห็นไหมฮะ ว่าต้องจนจริงไม่จริงรายได้ครัวเรือนเพราะฉะนั้น ทบทวนสิทธิ์ใหม่คือลงทะเบียนใหม่หมดว่างั้นเถอะ คาดว่าแม้ว่าจะเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมานะครับกรองเอาคนจนจริงๆเนี่ยเดิมใน13 ล้านกว่าคนแต่พอกรองแล้วก็บอกรอบใหม่เนี่ยจะเพิ่มเป็น 14-15 ล้านคนนะ ที่จะมีสิทธิ์เนี่ยตามเงื่อนไขใหม่เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิม นะครับและที่สำคัญ ได้สิทธิ์แล้วไม่จำเป็นจะต้องแบบไปหาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนไปใช้ละใช้บัตรประชาชนเลย นะครับใช้บัตรประชาชนได้เลยนะเพราะบัตรประชาชนเป็นสมาร์ทการ์ดอยู่แล้ว นะจะไปรูดซื้อของนะครับไปใช้สิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยได้เลย